สวัสดีจ้า วันนี้ไก่จ๋าอยู่กับเกมอาณาจักรจูราสสิกหรือ Jurassic Kingdom นะคะ วันนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้งนะ ครั้งนี้ไก่จ๋าจะมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูนะคะ เริ่มต้นทุนไก่จ๋ามี 299 บาทนะ มาดูซิว่าซื้อฟีเจอร์ได้หรือเปล่า ยังสูงอีกนะ ลด bet ลงไปอีกหน่อย 3 บาทล่ะ 225 จัดไปเลย มีแค่ 225 บาทก็ซื้อได้แล้วนะคะ scatter อันนี้ใช้ scatter 5 ตัวนะคะ ได้หมุนฟรีกี่ครั้งเอ่ย หมุนฟรี 10 ครั้งนะทุกคน เริ่มเลย พี่ไดโนเสาร์จะแจกไหมคะรอบนี้ เหลือหมุนอีก 8 ครั้งนะคะ ยังไม่ได้นะตอนนี้ ยังได้น้อยอยู่เอ้ย ตัวคูณเริ่มขยับแล้ว 7 ครั้งค่ะ มาหน่อยมาหน่อย เฮ้ย มีหมุนเพิ่มเลยทุกคน มีได้ตัวหมุนเพิ่มด้วยนะคะ นอกจากตัวคูณจะเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วนะ เอ้ย ตอนนี้สูงสุดมันถึง 11อะมันยังหมุนเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าสูงสุดจะหมุนไปเท่าไหร่ เฮ้ย ได้มาอีกแล้วทุกคน หมุนฟรีเหลือ 5 ครั้งนะคะ อยากรู้จริงๆว่าจบรอบนี้เราจะได้เท่าไหร่ พี่ไดโนเสาร์จะใจดีไหม มาแล้ว หมุนฟรีอีก 4 ครั้งนะคะ เป็น 7 ครั้งนะ ตัวคูณตอนนี้เรา 12 แล้ว เอ้ย ยาวไปยาวไปทุกคน ไปอีก มาแล้ว แตกรอบแรกของเราจะได้เท่าไหร่ ขอหน่อยเหอะพี่ไดโนเสาร์ 97 บาทนะคะ ก็ยังดีนะ ยังเหลืออีก 5 ครั้งนะคะ หมุนฟรีของเรา ยังต่อไปได้อีกนะ คูณยังเพิ่มไปเรื่อยๆทุกคน ข้อดีของการซื้อฟีเจอร์เกมนี้ตัวคูณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคน แถมยังมีหมุนฟรีเพิ่มขึ้นให้ได้อีกด้วยนะ ไม่ได้ตอนแรกก็คิดว่าจะหมุนแค่ 10 ครั้งนะ แต่ไม่ใช่เลยอันนี้เพิ่มมาอีกตั้งเยอะนะ แต่อีกแล้วมาอีกรอบแล้วนะคะ 74 บาท โอ้ยยอดยังตะมุตะมิอยู่นะ ไม่เป็นไรอันนี้เราซื้อรอบแรกนะ bet แค่ 3 บาท เหลืออีก 3 ครั้ง อย่าไปยอม แตกมาอีก คูณ18แล้ว บวกอีก1แล้วทุกคน เฮ้ยยังไม่หมดง่ายๆนะ หมุนฟรีรอบนี้ คูณ18แล้วว่า ยังเพิ่มได้อีกนะ มาเลย รอบแรกแตกเยอะแตกน้อยไม่เป็นไรนะคะ ขอให้แตกเราปั้นทุนขึ้นไปก่อนนะ เพราะเริ่มต้นเราทุนแค่299 บาทนะทุกคน เหลือครั้งสุดท้ายแล้ว คูณ20ไปเลย รอดูตอนจบนะคะว่าจบแล้วจะได้เท่าไหร่ คูณ20เอ้ย ได้เพิ่มอีก2ครั้งนะ ไม่ธรรมดานะ ยังได้หมุนขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน มาแล้วคูณ22รอบนี้จะได้เท่าไหร่ ยังขึ้นไปอีกทุกคน302 บาทนะ ก็พอได้อยู่นะคะทุกคน เบ็ด3 บาทนะ แตกอีกรอบมา คูณ23แล้วทุกคน รอบนี้จะได้เท่าไหร่ ขึ้นอีก92 บาทนะทุกคน ดูสิรอบนี้รวมแล้วเราจะได้เท่าไหร่ ยังมีหมุนฟรีอีกรอบอีกทุกคน ไม่หมดง่ายๆนะคะเกมนี้ เอาหน่อย ตัวคูณยังเพิ่มขึ้นเป็นคูณ24แล้วทุกคน ยังมีหมุนฟรีมาอีก เอาดิ พี่ไดโนเสาร์ใจดีทั้งที มาแล้วคูณ26แล้ว ยังไม่จบ หมดแล้วนะคะ รอบแรก831 บาทนะ ได้ทุนมาแล้วก็ปั้นทุนต่อนะคะ เบ็ดเท่าไหร่ดี30ไปเลยแล้วกัน เพราะตอนนี้เรามี900 บาทแล้วทุกคน หมุน10ทีก็ยังไม่ขาดทุนนะคะ ให้ดันยอดเราขึ้นมาก่อนนะ เฮ้ย มาแล้วนะทุกคน 3,000 แล้ว เฮ้ย บอกแล้วพอเปลี่ยนเบ็ดเท่านั้นแหละ เฮ้ย เท่านี้แหละจบแล้ว ดอกแรกนะคะ 3,360 บาท เอาเรื่องอยู่นะ เกม Jurassic Kingdom นะคะ ยังเหลือหมุนอีก8ครั้งนะทุกคน ไปอีก คูณ4นะตอนนี้ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาลองใช้วิธีนี้ได้นะคะ เริ่มต้นมาซื้อฟีเจอร์ bet น้อยๆก่อนนะ แล้วค่อยมาเพิ่ม bet อีก auto play อีก10ครั้งนะคะ มาอีกแล้วอีก 2,700 เห็นไหมคะทุกคน ยังแตกเรื่อยๆนะ 4,027 บาทนะ รางวัล super mega win รอบนี้พี่ไดโนเสาร์เขาใจดีนะคะ ตอนนี้ไก่จ๋ามีเครดิตรวม 8,600 แล้วทุกคน เกมนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงนะ แต่หารู้ไหมว่ามันแตกดีนะ เหลืออีก 4 ครั้งสุดท้าย ไปต่อยาวๆเลย คูณ 3 มาแล้ว คูณ 4 มา คูณ 5 มาอีก มาอีกไหม เพราะหมุนธรรมดามันมีสูงสุดแค่คูณ 5 ทุกคน ไม่เหมือนกับที่เราซื้อฟีเจอร์นะคะ ตัวคูณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ จะได้เท่าไหร่รอบนี้ 2,254 บาท เอาแล้วเอาแล้ว จบคลิปนี้จะได้เท่าไหร่แตกรัวๆเลยนะ อีก 2 ครั้งสุดท้าย รอบนี้จะได้อีกเท่าไหร่ มาอีกแล้ว เฮ้ย มาแล้วทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้เห็นนะ จบเท่าไหร่ โอ้ย 6,500 ทุกคน ไม่ธรรมดานะรอบนี้ ก่อนจบ auto play 10 ครั้งนะมันแตกยับเลย ไม่ยังแตกไม่อยู่นะคะ ทริคนี้เอาไปใช้กันได้ทุกคน ตอนนี้ไก่จ๋ามี 20,000 แล้ว กำลังแตกแบบนี้นะ ถ้าหมด 10 ทีไก่จ๋าเพิ่ม bet อีกนะคะ แต่ถ้าไม่แตกนะทุกคน อย่าเพิ่งเพิ่ม bet นะ นี่คืออันตรายหมดได้เลย รอบนี้เอา 5 ครั้งพอนะคะ ไม่เอาเยอะนะ เพราะว่ายิ่งเล่นนานก็ยิ่งเสี่ยงนะคะทุกคน มาเลย มาลองดูซิว่าอีก 5 ครั้งนี้จะได้อีกเท่าไหร่ ถ้าเกิดดวงดีขอเข้า scatter อีกสักทีนะ มาแล้วทุกคน 3,212 บาท ยังแตกเรื่อยๆอยู่นะตอนนี้ ยังไม่หยุดนะคะ ตอนนี้ไก่จ๋ามีเครดิต 25,000 ทุกคน 26,000 ไปแล้ว แตกไปอีก 3,100 นะทุกคน พอเพิ่ม bet ไปแล้วมันก็ยิ่งแตกดีอีกนะ ทริคนี้ไปลองกันได้นะคะ แต่ว่ารอบหลังเนี่ยอย่าเล่นนานนะ เพราะว่า ยิ่งเล่นนานก็ยิ่งเสี่ยงนะทุกคน รอบนี้จะได้เท่าไหร่ ยังขึ้นไปอีก มาเลย 4,675 บาทนะทุกคน มาลองกันได้นะคะ กับเทคนิคซื้อฟีเจอร์ก่อนแล้วค่อยเพิ่ม bet นะ ใครตามแล้วแตกดีก็ช่วยคอมเมนต์บอกไก่จ๋าด้วยนะคะ ว่าแตกดีเหมือนกันไหม เอาเฮ้ย ครั้งสุดท้ายของเรายังแตกไม่หยุดเลยนะทุกคน 3,200 แล้ว ได้เท่าไหร่รอบนี้ ยังขึ้นไปอีกนะทุกคน ได้อีก 1,045 บาทนะคะ เริ่มต้นไก่จ๋ามีทุน 299 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้มีเครดิต 32,490 แล้วทุกคน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับเกม Jurassic Kingdom นะของค่าย PG สำหรับวันนี้ไก่จ๋าไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ไก่จ๋าด้วย บ๊ายบาย